กราบสวัสดีทุกคนครับผมนะฮะวันนี้มานี่ เมกาพลาซ่านะ คือไม่รู้อ่ะ วันนี้วันเสาร์เหงาไม่ได้พอดีมีธุระนิดหน่อยก็เลยแวะมาแต่อยากจะถ่ายคลิปด้วยก็เลยมาถ่ายไม่ได้มาอาทิตย์ที่แล้วมั้งนะตอนนี้อยู่ชั้นสองพอดีว่าเอาของมาคืนรุ่นพี่ด้วยนะครับผมไปครับผม เจอกัน นี่ร้านนี้นะโอ้โห มีหุ่นเนี่ยเท่ๆเลย นะตอนนี้อยู่ชั้นสองนะ ไปดีกว่านะเดินเล่นดูเดี๋ยวแวบๆดูร้านพี่ไก่ดีกว่าร้านเฮียนะไปดูดิว่ามีอะไรบ้างนะ ตอนนี้ อยู่ชั้นสอง ฟึบนี่ร้านโมจีนนะเดี๋ยวดูร้านโมจีนมีอะไรอัปเดต สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีอะไรอัปเดตบ้าง
อาร์ จี
เฮ้ยเดี๋ยวมาหลายตัวใช่ไหม โอเค นะนี่นะตอนนี้อยู่ เมกะพลาซ่า ชั้นสองนะ เดี๋ยวไป ไปดีกว่าแล้วลงไปชั้นหนึ่งก่อนเอาของไป ให้เขาก่อนนะครับผมคนพอมีนะมีต่างชงต่างชาตินะ ได้เลย ใช้ได้เลยอ่ะ โหเดินผ่านร้านพี่ไก่นี่เดี๋ยว นะไปครับผม ปึ๊บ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  โอ้โห กล่องสุ่มกล่องอะไรเงี้ยมีเดี๋ยวลงไปชั้นหนึ่งได้ไปร้าน On Top ทอย นะวันนี้เป็นวันเสาร์ซึ่งจริงๆแล้วคนน่าจะเยอะนะแต่จริงๆแล้วคนก็พอได้อยู่กลางๆเดือนนะ คนอาจจะตังหมดนะแต่คือว่าก็ยังไม่มีอะไร เหมือนจะมีกันดั้มใหม่ออกมาอะไรสักอย่างอ่ะเดี๋ยวไปดูกันแล้วกันนะอ่ะวนไปร้าน On Top ทอย นะเออเขาฝากเฮียทำสีตัวนี้แต่คือเฮียไม่ว่างเดี๋ยวคืนเขาไปก่อน นะ นี่อ่า On Top ทอย มีอะไรใหม่ มีอะไรใหม่ ดู ดูซิ เฮ้ยดูดิ เฮ้ยตัวนี้น่ารัก ตัวนี้น่ารัก ตัวนี้น่ารัก มาอัปเดตดู อือ เออเดี๋ยวไปดู Transformer บ็อกกี้ นี่ น่ารัก อืม เยอะ เยอะนี่ครับ อีกร้านหนึ่ง อยู่ตรงนี้ นี่โอ้นี่ไง มีจุ่มๆไหมเห็นไหม จุ่มๆมีหลายตัว นี่ เยอะเลย นะ โอ้โหเพียบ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  วนไปครับผม นะก็ยังมีนี่มีร้านนี้อีก อืม อืม ซากุ เดี๋ยวเล่นก่อนหวัดดีครับ
สวัสดีครับ
อืมนี่ ใครแวะมาจับไข่พี่โบได้นะ อุ้ยนี่ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ นะ
จับได้บีบได้
จับได้บีบได้แต่อย่าแรง เดี๋ยวเจ็บ อือหือนี่มีลดราคา เยอะเลย นะโอ้วันนี้ทำตู้ใหม่นี่ฝั่งนี้ ยาบเลย นี่ ใครชอบมาดูกันได้ โอเคขอบคุณครับ นี่ครับผมประมาณนี้นะอันนี้ก็เป็นร้านขาย Warhammer นะ ซึ่งจริงๆเราก็เคยพามาแล้วล่ะนะไป เดี๋ยววนไปชั้นสองกันดีกว่านะว่าจะมีอะไรบ้างไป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 ขึ้นไปชั้นสองดีกว่า
A few moments later.
ไปต่อครับผมจริงๆแล้วอ่ะ ที่ชั้น หนึ่งเนี่ย มี ร้านขาย พวกของเล่นเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะที่จะมีพวก ชั้นอะคริลิกก็มีอยู่ฝั่งนู้นข้างหลังนะ แล้วก็มีแบบโอ้โหเยอะไปดีกว่าเรามาชั้นสองดูดิดีทอยมีเอ้ยเขาบอกว่าลดราคาหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูนะซึ่ง ลดเยอะ ยี่สิบ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเดี๋ยวไปดูดีกว่านี่อยู่ข้างหลังนะแต่คือว่าปะ นะตอนนี้อยู่ทอยซีรีส์นะขายเกมขายเอ่อกล่องจุ่มนะมีเยอะเลย ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะแวะมาดูนี่ดีกว่านี่ถ้าใครจะซื้อสีนะสำหรับทำGUNPLAนะวนมาชั้นสอง แล้วก็อยู่ตรงนี้ปึ๊บเห็นไหมโอเลออนมีเพียบเลย โอเลออนนะนี่แถบโอเลออนโอ้โหเยอะมาก ไม่รู้จะเยอะไปไหน <laughs> ไปครับผม วนมาเนี่ยอยู่ตรงบันไดเลื่อนเลยนะ ไปครับ มีอะไรใหม่มีอะไรใหม่มาดูกันดีกว่านะ ฟึบ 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 ตกใจเลย
อะไรมา
ตกใจเลยเสียงอะไร
พี่มา
คนหรือเปล่า
ไม่โดน
เฮ้อ ของเยอะครับ ไอ้บัตรประทอดมาเมื่อไหร่
บาบาทอสวันที่ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
ใช่
อ๋ออาทิตย์หน้านู่นใช่ไหม เพียบเลย
เนี่ยซื้อซื้อของกินพอดีเลย
นี่ นี่ซื้อสินค้าGUNPLAครบ หนึ่งพัน บาทลดทันที สามสิบเปอร์เซ็นต์ เดือด
เยอะครับ
คนเยอะไหม
ก็เยอะเยอะอยู่พี่
อ่านี่ นะมาดูได้นะครับผมก็จะมีหลากหลายเนี่ยมีอัปเดตเนี่ยเห็นไหม โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห เอ็ม จี เอส ดี เยอะอะทุกคน นะ หลากหลายเลยหลากหลายแต่ก็พาทุกคนมาเดินดู มีอัปเดต
ถ้ามันสองสองทุ่มไฟปิดเงี้ยจะ เราจะทำยังไง
ประมาณนี้นี่หัว บี เอ็น เอช อะไรเงี้ยเยอะเลย
จัดแล้วพี่
ต้องจัดแล้วไอเนี้ยใหญ่สุดแล้วมั้งเนี่ย แม่งไปตั้งที่บ้านยังกติจูเอียะเลย
ใหญ่เกิน
เออ ต้องวางหลังตู้อย่างเดียวเลย นี่โอ้โห
ตอนนั้นนี่มีกล่องสุ่มสุ่มฮอนด้าแต่หมดแล้วพี่
ไอเนี่ยเหรอ นี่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 แก๊งมอไซค์ฮอนด้าฮะ
ใช่แต่หมดแล้ว
อ๋อ มันมี มันมี มันมีไรเดอร์มาให้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ นี่นี่มีแบบใหม่แบบเก่าเป็น Honda นะ เป็นให้ จ้าบว่ะ นะ นี่ โอ้โห เยอะ พาทุกคนมาเดินดูนะครับผม นี่ เห็นไหม มีอะไรออกใหม่ ไปดีกว่า นะ ตอนนี้พาไปเดินดู เดินไปโซนเกมดีกว่า ตอนนี้อยู่ชั้นสองนะเมกาพลาซ่าจริงๆอะพาทุกคนเดินเล่น ตืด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 นี่ร้านขาย อ่า ไอ้พวกเนี้ย เลโก้เลโก้จีนนะเราขึ้นมาชั้นสามดีกว่า เมื่อกี้เนี้ยพาไปดู คือจริงๆแล้วอ่ะ วันนี้วันเสาร์ คนอ่ะ เยอะนิดนึง แต่คือก็ยังเดินแบบสบายๆ แต่ มีร้านใหม่ เยอะอยู่เหมือนกัน อ่ะ ขึ้นมาชั้นสามแล้วนะ มีร้านแมวอ้วนขายการ์ด มีร้านขายโมเดล นะ ร้านขายเกม ตอนนี้นะ เอ่อ ไอตัว เอ่อ เกม Nintendo Switch เนี่ย ราคาถูกลงกว่าเดิมเยอะเลยนะ นี่ โอ้โห ไปครับผม ไปครับผม เดินวนไปครับผม อันนี้ชั้นสาม นะ ชั้นสามก็จะมีร้านขายการ์ด เออ นี่ ตอนนี้คือแบบ เบลเบดมาแรงเว้ย นะ มีร้านขายบีบีกัน นะ เนี่ย ฝั่งเนี้ย เนี่ย นี่ มีร้านนี่มีตู้เนี้ยออก ขายใหม่ เนี่ย เยอะเลยทุกคน เราพาทุกคนมาเดินดู มีเพียบเลย ซอยนี้ก็ กองจุ่มเยอะ เยอะ เยอะเหลือเกิน ถ้าเดินวนมาปุ๊บก็จะเจอเป็นโซนบันไดเลื่อนคู่นะ ร้านขายโมเดลรถใช่ไหมไปชั้นสี่กันนี่หว่า เผื่อไหมเอ้ยชั้นสาม ชั้นสามนี่ไง ร้านบ็อกกี แวะมาร้านบ็อกกีหน่อยดิ มีอะไรใหม่ๆ นี่ไง เนี่ย อย่างเดือด เนี่ย ดูดิ ดูดิ นี่ไง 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 บ็อกกี มีหลายแบบ มีอะไรออกมาใหม่ เดี๋ยววนมาดู ตอนนี้อยู่ที่ชั้นสาม เดี๋ยวจะขึ้นไปชั้นสี่ ชั้นสี่ก็มีร้านขายโมเหมือนกันนะ โมจีนนะ มากันแบบไวๆนะ วันนี้เดี๋ยวจะ ไปธุระต่อ ก็เลยต้องแบบรีบเดินนิดนึงนะ วันนี้ ชั้นสี่แล้ว ไป ลุย นะ อื้อหือ อือหือ ร้านขายกล่องสุ่มก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมนะครับผมเห็นปะ เดี๋ยวเดี๋ยว กล่องสุ่มกล่องสุ่มราคาเซลล์ อ่า อ่านี่อย่างพวกของเล่นที่เป็นตามแบบ ตามเรื่องนะมีหมวกมีอะไรเงี้ยพวกดาบพิฆาตอสูรอะไรเงี้ยนะ วน เนี่ย นี่ เนเวอร์แลนด์โคตรเท่นะนี่ร้านโมจีน ร้านโมจีนเนี่ยมีเยอะเลยเห็นปะ นี่ก็อดกันดั้มแฟตแคทเนี่ย นี่ นี่เห็นไหม เยอะเลย ทุกคน เนี่ยโมจีนเยอะอย่างเพียบ เดดเมส นะนี่ ฮาเซล นะ เยอะเลยครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ ชั้นสี่ชั้นสี่ถ้าเราเดินไปโซนบันไดเดี่ยวก็จะมีร้านขาย อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ คือพวก figure ที่เป็นตู้โอ้โหนี่สาวๆนี่เขาลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเห็นไหม เนี่ยทอย ซิตี้ อย่างเพียบอ่ะ เนี่ยโซนทั้งโซนเลยเนี่ยครับฝั่งเนี้ยทอยซิตี้ เยอะมากนะของเยอะมากนะ ประมาณนี้เราพาทุกคนมาดูอ่ะขึ้นไปชั้นห้าดีกว่าคือวันนี้แบบไวๆเลยนะ เฮียก็พาไม่รู้คือจะซ้ำมั่งไม่ซ้ำมั่งพาทุกคนมาเดินเล่นอัปเดตนิดๆหน่อยๆบางโซนบางทีที่เราคราวที่แล้วไปเราก็ไม่ได้ไปนะคราวนี้มาโซนเดินโซนบันไดเลื่อน อย่างเดียวดีกว่านี่มิลเลียนอัลติเมททอยนะขายกล่องสุ่มเนี่ยโซนกล่องสุ่มหมดเลย เนี่ยมีกล่องสุ่มร้านใหญ่ๆฮะ นะ เยอะเลย นะ เดินเล่นกันเดินเล่นกันนะ ร้านขายนี่ดูดิสกูตชี่ใช่ไหมมันเหมือนแบบไอ้นิ่มๆอ่ะ เนี่ยนิ่มๆมีกลิ่นด้วยนะ นะ มาครับนี่ครับแองเจิล นะครับผมซึ่ง มีมีของขายเพียบเนี่ย figure ตัวใหญ่ๆนะ อือหือนี่เขาจัด display ใหม่เนี่ยพามาดู นี่นี่ตอนนี้คือเขาฮิตไอ้นี่กัน อะไรนะ เนี่ย Predator นะ แล้วก็นี่โอ้โห The Lord of the Ring นะ อย่างเด็ดอะนะมีแบทแมน นะแล้วก็มีฮอตทอยนี่นี่นี่อยากดู นี่ตรงนี้ โกกูน่ารักมาก หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท แล้วก็มีนี่รถแบทแมนคันเบลเลอร์เลย หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ยังเดือดแล้วก็มีนี่ครึ่งตัว มีงานเหลียงงานอะไรเงี้ยเยอะเลยนะโอ้โห อลังการว่ะ นะเยอะครับผมนะแล้วเป็นฮอตทอยก็มีเยอะนี่เห็นไหม อืม เยอะเลย ขอบคุณครับนี่ประมาณนี้พาทุกคนมาเดินเล่นนะวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งเฮ้ยดู เยอะ อันนี้คือชั้นห้าโซนตรงนู้นก็จะเป็นโซนกล้องนะ นะถ้าขึ้นไปชั้นหกนะตอนนี้ก็จะเป็นโซนร้านอาหารเดี๋ยวเราไปทางนี้ดีกว่านะไปขึ้นทางบันไดใหญ่ดีกว่านะขึ้นไปปุ๊บก็จะเจอร้านอ่า อันนี้เลยอ่ะของดีมทอย ตอนนี้อยู่ที่ชั้นห้านะครับผมนี่ก็เป็นโซนกล้องถ้าขึ้นทางวันนี้ปุ๊บเราก็จะเจอเลยร้านดีมทอย เอเห็นไหม ซึ่งจริงๆร้านดีมทอยก็จะเป็นแบบพวกลดราคาของสินค้าดีมทอยลดล้างสต็อกหรือว่าทำราคาพิเศษโปรโมชั่นนะวันนี้มีอะไรที่ ชั้นหกชั้นหกก็จะเป็นร้านอาหารโซนอาหารตรงนี้นะครับผม นี่ เฮ้ยโอ้โห มีจุ่มขายด้วย นะเรามาดูดีกว่า นี่มีเลโก้สวัสดีครับ นี่ดูดิ นี่ดูดิ เป็นเลโก้ เยอะเลยทุกคนแล้วก็มีจุ่มกันดั้มจุ่มอีวาเคเลียน นะแล้วก็มีเนี่ยพวกนี้ เยอะเลยครับ นะเข็มขัดไรเดอร์โปเกมอนอะไรอย่างเงี้ย มีเยอะทุกคนสามารถมาดูได้นะ ร้านอยู่ชั้นหก นี่ประมาณนี้ นะลดราคา นี่ นี่อย่างเงี้ยอย่างเท่ ไปนี่มี ธรรมก๊อต นะ นี่ครับเราอยู่ที่ชั้นหกแล้วโซนตรงนี้ก็เป็นโซนลานกิจกรรมมีลดราคาอะไรเนี่ยกล่องสุ่มโอ้โหกล่องสุ่มลดราคาเยอะแล้วก็มีร้านนี่ครับผมแบรนด์เพตโต้นะครับผมที่ ของดีมทอยมาเปิดใหม่นะเปิดได้หลายเดือนแล้วครับผม มีอัปเดตนี่นี่วันนั้นมาดูนี่ดูตรงนี้ โคตรสวย แต่ราคาโหดอยู่เหมือนกัน นะก็มีกันดั้มด้วยนะมีเยอะนะ โอ้โหประมาณนี้ ไปครับผมวันนี้ก็พาทุกคนมาเดินเล่นนะครับผมที่เมกาพลาซ่า ก็อัปเดตกันไปเรื่อยเปื่อยนะมีสินค้าลดราคา มีอะไรประมาณนี้นะกล่องจุ่มลดราคา นะจากเมื่อก่อนเนี้ยแพงๆนะดูดีกล่องอ่าเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย เหลือ สองพัน กว่าบาทเอง นะ เนี่ยหมื่นเก้าโอ้โห โหดถ้าเกิดเปรียบเทียบกับสมัยก่อนนะราคามันแบบ ถูกกว่าตัวแรกๆเยอะมากนะครับผมแต่คนก็ยังเล่นกันอยู่นะกล่องสุ่มกล่องจุ่มอะไรพวกเนี้ยนะไปดีกว่าครับผมเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีมากครับผม